คอนโดย่านธุรกิจโซนเชียงใหม่บิสซิเนสพาร์ค
ใจกลางเมืองเชียงใหม่ ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ให้คุณสะดวกสบายทุกวันที่ The Jigsaw 2 คอนโดมิเนียม
เดอะจิ๊กซอว์ 2 คอนโดมิเนียม
สวัสดีค่ะ แล้วก็อยู่กับน้ำ Perfect Home อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้น้ำก็มากับพี่มะนาว Perfect Home ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Jigsaw 2 Condominium นะคะ ซึ่งวันนี้พี่มะนาวเนี่ยมีทรัพย์ดีๆนะคะฮอตๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ เป็นทรัพย์แบบไหนคะพี่มะนาว
ค่ะน้องน้ำวันนี้นะคะพี่ก็มีทรัพย์ที่อยากจะนำเสนอน้องน้ำที่น่าสนใจเลยค่ะ จะเป็นคอนโด2ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่
ค่ะ
92.94 ตารางเมตรค่ะ
โอ้กว้างมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะส่วน Facility ของที่นี่นะคะที่จะมีฟิตเนสค่ะแล้วก็จะมีลานจอดรถเนาะระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงค่ะและระบบเข้าตึกเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ทั้งขนาดห้องนะคะ แล้วก็ Facility ของเขาเนี่ยให้มาครบครันเลย ชักอยากจะชมแล้วนะคะ ว่าในห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยไหมคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ และเราก็เข้ามาอยู่กันในห้องแล้วนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวน้ำจะขอพี่มะนาวนะคะ ช่วยพาน้ำแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยทัวร์ห้องนี้สักนิดนึงค่ะ ว่าทำไมนะคะ คุณผู้ชมถึงต้องซื้อห้องนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะน้องน้ำ อย่างแรกเลยนะคะประตูค่ะจะเป็นประตู digital door lock เนาะซึ่งจะช่วยทำให้ลูกบ้านหรือว่าเจ้าของบ้านที่พักอาศัยค่ะรู้สึกสบายใจปลอดภัยที่พักอาศัยอยู่ที่นี่เนาะ
อืมค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามีความ safety มากขึ้น
ใช่แล้ว
ค่ะ
ส่วนโซนนี้ค่ะจะเป็นชั้นวางรองเท้าเนาะซึ่งจะเป็น built-in ค่ะตู้
ค่ะ
built-in จะได้ชั้นวางเยอะเลยค่ะซึ่งสามารถใส่รองเท้าได้เยอะเลย
หลายคู่เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มี2ฝั่งด้วยนะคะแล้วก็ตรงด้านบนสามารถวางของที่เราจะใช้บ่อยๆเนาะพี่มะนาวก่อนออกจากบ้านอย่างเช่นกุญแจ
ค่ะ ใช่แล้ว
รถกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ
มาตรงนี้ค่ะจะมีพื้นต่างระดับเนาะซึ่งเป็นการแบ่งโซนระหว่าง โซนที่เราเข้ามาในบ้านเพื่อถอดรองเท้าเราจะได้เพิ่มความสะอาดให้กับห้องด้วยค่ะ
เป็นเหมือนเป็นการเตรียมตัวนะคะก่อนเข้าบ้านแล้วก็เป็นการเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านนั่นเอง
ใช่
ค่ะ
ค่ะมากันที่ตรงนี้เนาะจะเป็นโซนซักล้างค่ะซึ่งจะมาพร้อมกับเครื่องซักผ้าฝาหน้าค่ะแล้วก็จะได้ ชั้นวาง built-in เช่นเดียวกันด้วยสามารถวางของได้ค่ะ
ของที่เราใช้ประจำนะคะที่เกี่ยวกับโซนนี้เนาะเป็นโซนซักล้างอาจจะเป็นพวกอุปกรณ์นะคะไม้แขวนเสื้อหรือว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ
มากันที่โซนต่อไปเลยค่ะจะเป็น living room เนาะ
ค่ะ
ค่ะ โซนนี้นะคะน้องน้ำ
ค่ะ
เราจะได้โซฟารูปตัว L ค่ะใช่ก็คือนั่งได้หลายคนเลยมีเพื่อนมาก็คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
อืม คือมีแขกไปใครมานั่งจอยตรงนี้รับแขกตรงนี้ได้เลย
ใช่ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยค่ะที่น้ำเห็นไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทีวีหรือว่าโคมไฟนี่เขาให้ด้วยไหมคะพี่มะนาว
ได้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โฮ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือห้องนี้เนาะ ตกแต่งด้วยโทนสีขาวค่ะซึ่งจะทำให้ผู้อยู่อาศัยอะรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็ปลอดโปร่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา ค่ะมีความรู้สึกสบายใจเนาะ
ใช่ผ่อนคลายเวลาอยู่ในห้องอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็น โซนโต๊ะกินข้าวค่ะ
ค่ะ
มาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศ1เครื่องค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็จะเป็นเครื่องใหญ่ด้วยซึ่งไม่ต้องกังวลเลยว่าความเย็นจะไม่ทั่วถึงในห้องนะคะ
ใช่แล้วค่ะตั้งแต่น้ำเข้ามานะคะที่ยืนอยู่หน้าห้องกับพี่มะนาวก็คือรู้สึกเย็นมากคุณผู้ชมและยิ่งยืนตรงนี้นะคะแรงมากๆจริงๆค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนถัดไปกันเลยเนาะไปเลยค่ะ โซนถัดมานะคะถัดจาก living room เนาะก็จะเป็นทางเชื่อมนะคะที่เข้าสู่กับโซนครัวนะคะเดี๋ยวจะให้พี่มะนาวเนี่ยพาไปชมกันค่ะ
ค่ะโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะซึ่งมาพร้อมกับเคาน์เตอร์เนาะและซิงค์ล้างจานค่ะตรงนี้จะเป็น
ค่ะ
ที่เก็บของ
แล้ว
สามารถเก็บจานชามช้อนส้อมได้เลยค่ะหรือว่าอุปกรณ์ครัวต่างๆเนาะ ตรงนี้จะเป็นชั้น built-in ค่ะวางของได้เช่นเดียวกันซึ่งจะเห็นได้ว่าตรงนี้คือจะมี space เยอะมากสำหรับให้เก็บของได้เนาะไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
อืม ค่ะ ถัดมาก็จะมีตู้เย็นขนาดใหญ่ให้ด้วยใช่ไหมคะพี่มะนาว
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็ตรงข้ามนี้ก็จะเป็นแบ่งโซนเลยเนาะเป็นที่แบบว่าเตรียมทำอาหาร
ใช่แล้วส่วนห้องนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีครัวทั้งสองฝั่งเลยซึ่งค่อนข้างจะ
ค่ะ
พิเศษกว่าคอนโดที่อื่นค่ะที่เขาจะมีให้แค่ฝั่งเดียวเนาะส่วนตรงนี้นะคะน้องน้ำก็จะ เจอกับระเบียงเนาะซึ่งเวลาเราทำอาหารก็ได้วิวไปด้วย
ใช่แล้วค่ะหรือว่าวันไหนที่เราประกอบอาหารที่เป็นมีกลิ่นแรงแล้วก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ดีมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันเลยค่ะที่ถัดจากโซนครัวจะเป็นโซนอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ค่ะน้องน้ำเราก็จะเจอกับห้องนอนรองนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะเปิดประตูเข้ามาเราจะเจอกับโต๊ะทำงานค่ะ
ค่ะอันนี้
ใช่
เตรียมมาให้แล้วเรียบร้อย
ถูกต้องแล้วก็จะมีชั้นวางของค่ะสามารถวางหนังสือวาง อุปกรณ์ต่างๆที่ต้องการได้เลย
ค่ะ
ค่ะส่วนโซนต่อมาก็จะเป็นเตียงนอนเนาะเรา จะได้เตียงนอน6ฟุตค่ะซึ่งไม่ต้องห่วงเลยใช
โอ้ สามารถนอนได้2คนแบบสบายๆเลยนะคะ
่ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ ห้องนอนห้องนี้นะคะจะหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะซึ่งทิศเหนือข้อดีของทิศเหนือนะคะคือ
ค่ะ
อาจจะไม่โดนแดดทั้งตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นค่ะ
โอ้โฮดีเลยนะคะเหมาะกับคนที่ต้องการการพักผ่อนเป็นพิเศษ
ถูกต้อง
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือผ้าม่านของห้องนี้ค่ะจะเป็นผ้าม่านกันแสง
อา
เนาะซึ่ง ถ้าเกิดว่าอยากจะพักผ่อนตอนกลางวันอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องแสงแดดเนาะ
สามารถหลับสบายได้เลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
หรือว่า ลูกบ้านอยากจะได้แสงธรรมชาติ
อืม
ก็คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ก็คือ
ได้เต็มๆเลย
มีแสงแบบสอดส่องเข้ามาตลอดทั้งวันโดยที่ไม่จ้าเกินไปทำให้เรารู้สึกว่าสบายนะคะเปิดก็ดีปิดก็ดีนะคะ
ถูกต้องส่วนตรงนี้นะคะจะมี
นี่ค่ะ
ชั้นวางของค่ะ
อา
built-in เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ มีช่องเก็บของให้เยอะเลยนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วตรงนี้เราสามารถวางเป็นอะไรได้บ้างคะพี่มะนาว
สามารถวางทีวีก็ได้ค่ะหรือว่าจะวางของก็ได้อือฮึ
อ๋อ ค่ะ อืม บางคนคืออาจจะไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ใช้ทีวีนะคะก็อาจจะเป็นที่วางของเก็บของสะสมเนาะใช่ค่ะ
ค่ะส่วนห้องนอนห้องรองนี้ก็ได้ เครื่องปรับอากาศมาเช่นเดียวกันค่ะ
มี1ตัวนะคะเอ๊ะโซนถัดไปที่ถัดจากตรงนี้นะคะเป็นห้องน้ำหรือเปล่าคะพี่มะนาว
ไม่ใช่ค่ะน้องน้ำโซนนี้นะคะก่อนที่เราจะเจอกับห้องน้ำเนาะเราจะเจอกับ
ค่ะ
walk-in closet ขนาด
อา
กระทัดรัดค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าคอนโดปกติเลยนะคะ
ใช่ค่ะน้ำกำลังจะบอกเลยว่ามันดูใหญ่กว่าปกติแล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยดูไม่อึดอัดด้วยนะคะ
ใช่ ถูกต้องคือบางท่านเขาก็อยากจะได้สเปซตรงนี้มีเสื้อผ้าเยอะใช้เวลากับตรงนี้เยอะกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
ส่วนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเจอกับโต๊ะเครื่องแป้งค่ะขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
สามารถเก็บของได้เยอะเลยค่ะ
โอ้โฮนี่น่าจะถูกใจคุณผู้หญิงหลายๆคนนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะกระจกขนาดใหญ่ซึ่งน้ำชอบมากเลยนะคะคุณผู้ชมก็คงจะชอบเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
มาตรงนี้ค่ะน้องน้ำก็จะได้ตู้เสื้อผ้า built-in นะคะที่สามารถเก็บเสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะและตรงนี้ก็จะได้มาพร้อมกับที่แขวนกางเกงนะคะ
อา โอ้โฮเขาออก่แบบมาให้แล้วเรียบร้อย
ใช ใช่ซึ่งจะค่อนข้างรู้สึกพิเศษกว่าคอนโดอื่นเลยนะคะที่เขาค่อนข้างใส่ใจ
ค่ะ
เนาะผู้อยู่อาศัยค่ะ
แล้วก็ ใช่ค่ะที่เก็บของเยอะมากแล้วก็จัดระเบียบตู้เสื้อผ้าให้เราแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะส่วนโซนถัดมานะคะเราก็จะเจอกับห้องน้ำค่ะสำหรับห้องนอนรองเนาะ
ค่ะ
ค่ะจะมีโถสุขภัณฑ์นะคะและอ่างล้างหน้าค่ะพร้อมกับกระจกขนาดใหญ่เลยค่ะน้องน้ำ
โอ้โฮเรียกได้ว่านะคะ ใช้งานแบบสะดวกสบายนะคะห้องน้ำก็กว้างมากเลย
ต่อมานะคะน้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นโซน อาบน้ำค่ะเป็นห้องอาบน้ำเนาะที่จะได้มาพร้อมกับ
อ๋อค่ะ
rain shower ค่ะ
มี rain shower แล้วก็มีฝักบัวแบบธรรมดาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โฮแบ่งโซนเปียกแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะอาบน้ำแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำจะกระเด็นออกมานะคะแล้วก็ห้องน้ำค่อนข้างกว้างแล้วน้ำก็สังเกตว่าตรงนี้นะคะมีประตูเป็นประตูทางออกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะทางนี้ก็จะเป็นทางออก
อ๋อมี 2ประตู
สู่ครัวค่ะ หรือว่าจะลิงก์กับห้อง living room ค่ะเป็นห้องน้ำที่แขกก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน
อา อุ๊ยถือว่าดีเลยนะคะเพราะว่าห้องน้ำที่แชร์กับแขกเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีห้องอาบน้ำให้
ใช่แล้ว
อันนี้ถือว่าพิเศษมากเลยค่ะและนี่ก็เป็นในส่วนของโซนห้องนอนรองนะคะ
ส่วนไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็น
ค่ะ
Master Bedroom ค่ะน้องน้ำเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะว้าว
ค่ะ เปิดเข้ามานะคะ เราก็เจอกับโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ขนาดใหญ่เลยมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่มากค่ะ
แล้วก็มีช่องเก็บของให้แล้วเรียบร้อยเหมือนห้องนอนเมื่อสักครู่แล้วก็เพิ่มเติมก็มีปลั๊กให้ใช้ด้วยนะคะเผื่อแบบอยากจะเป่าผมอยากจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้
ใช่แล้ว ใช่แล้ว ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเดินถัดมาอีกนิดนึงค่ะ
ว้า
ก็จะเจอกับระเบียงนะคะ
ว ค่ะ
ที่จะได้ดอยสุเทพค่ะ หรือว่าห้องของฝั่งนี้นะคะ จะเป็นห้องทิศตะวันตกค่ะน้องนาส่วนทิศตะวันตกนะคะ ข้อดีของมันก็คือในตอนเช้าก็จะไม่โดนแดดค่ะ
ค่ะ อาดีเลย
นี่ก็จะไม่ได้ร้อนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวออกมาข้างนอกกันโอ้โฮตรงนี้คือระเบียงนะคะคุณผู้ชมไม่ได้แคบเลยนะกว้างมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องเลย จะเห็นได้เลยว่า2คนคือสบายๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เห็นวิวด้านหลังด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ลมก็จะโกรกเข้ามานะคะตลอดวันถ้าเราเปิดกระจกไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เข้ามานะคะน้องน้ำทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเจอกับโต๊ะทำงานเนาะ
อา
ใช่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะมี ชั้นวางของเช่นเดียวกันค่ะ สามารถวาง อุปกรณ์หรือว่าหนังสือได้ตามต้องการเลย
ค่ะที่เราใช้ทำงานตรงนี้บ่อยๆค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ ต่อมาค่ะน้องน้ำก็จะเจอกับเตียงค่ะ ขนาด6ฟุตเช่นเดียวกันเนาะค่ะ
ถือว่าใหญ่เลยนะคะแล้วก็เขามีการตกแต่งที่นอนให้แล้วเรียบร้อย
ใช่แล้วพร้อมเข้าอยู่เลย
ค่ะ
ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะห้องนี้ก็จะได้เครื่องปรับอากาศ1เครื่องเช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีชั้นวางค่ะ ซึ่งถ้าเจ้าของหรือว่าลูกบ้านต้องการอยากจะติดทีวี หรือว่าบางท่านก็
อา ค่ะ
ไม่ได้ดูทีวีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเขาก็จะมีชั้นวางให้เช่นเดียวกันมีปลั๊กให้เรียบร้อย
สามารถวางของอุปกรณ์อื่นๆ เช่นของที่ใช้บ่อยๆในห้องของสะสมหรือของตกแต่งบางคนชอบแต่งห้องใช่แล้วค่ะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะน้องน้ำ
ค่ ยังมีต่ออีกเหรอคะพี่มะนาวโอ้โฮ
ใช่แล้วห้องนี้เป็นห้อง master เนาะ
ค่ะ
ก็คือจะได้ทั้ง space ได้ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ built-in ด้วยค่ะ
โอ้โฮอันนี้คือเขา
ได้
built in มาให้แล้วเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยซึ่งเขาใส่ใจลูกบ้านมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะได้ ชั้นวางกางเกง
อา เหมือนเขาออกแบบมาเพื่อสำหรับกางเกงโดยเฉพาะเสื้อก็แขวนไว้ข้างบน
เช่นเดียว ค่ะ
ค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะที่ห้องน้ำ ห้อง master เนาะ
ข้อดีของห้อง master ก็คือจะมีห้องน้ำในตัวเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะไม่ต้องแชร์กับ
กับแขกอา
ห้องอื่น โอเคตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่ค่ะพร้อมกับกระจกบานใหญ่เช่นเดียวกันแล้วก็จะมีโถสุขภัณฑ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะพร้อม rain shower ค่ะน้องน้ำ
ตรงนี้เลยค่ะ โอ้โฮนี่ค่ะเดี๋ยวน้ำจะลองเข้ามาตรงนี้เขาก็มีผ้าม่านให้ด้วยนะ
ใช่ ใช่เพื่อกันน้ำกระเด็นค่ะ
โอ้โฮ
แล้วไม่ต้องห่วงเรื่อง โซนเปียกแห้งเลยเพราะว่าเขากั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
กระจกก็คือค่อนข้างที่มีคุณภาพที่ดีนะคะคุณผู้ชมแข็งแรงทนทาน เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับห้องที่พี่มะนาวพาเรามาชมในวันนี้ชอบกันไหมคะนะคะเดี๋ยวน้ำจะขอให้พี่มะนาวช่วยทวนรายละเอียดเกี่ยวกับห้องนี้อีกสักหนึ่งรอบนะคะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกของคอนโดนี้ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะห้องนี้นะคะขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 92.94 ตารางเมตรค่ะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ fully furnished ค่ะน้องน้ำ
ค่ะ
ส่วน Facility ของที่นี่นะคะจะมีฟิตเนสเนาะระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงค่ะเข้าตึกด้วยระบบคีย์การ์ด
เรียกได้ว่านะคะอุ่นใจได้เลยสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในคอนโดนี้ค่ะแล้วสถานที่ใกล้เคียงที่นี่นะคะใกล้กับที่ไหนบ้างคะพี่มะนาว
คอนโดจิ๊กซอว์2นะคะ
ค่ะ
จะอยู่ใจกลาง เชียงใหม่ Business Park เลยค่ะซึ่งคือใจกลางย่านธุรกิจค่ะทั้งธุรกิจเสริมความงามร้านอาหารหรือแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าค่ะเช่น
ค่ะ อืม
Central Festival เนาะหรือ Big C Extra ค่ะแถมยังใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮเรียกได้ว่าใกล้สถานที่สำคัญนะคะมากมายเลยแล้วก็เดินทางเข้าตัวเมืองเนี่ยจะสะดวกมากเลยนะคะเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ย่านธุรกิจค่ะแล้วนะคะวันนี้นะคะน้ำก็ขอขอบคุณนะคะพี่มะนาวมากเลยนะคะที่พาน้ำแล้วก็คุณผู้ชมมาชมห้องดีๆสวยๆในวันนี้ค่ะแล้วถ้าหากใครนะคะมีคำถามนะคะอยากจะถามพี่มะนาวหรือว่าทีมงานของเรานะคะสามารถถามได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าอยากชมห้องนี้เนี่ยอยากจะเจอกับพี่มะนาวนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะแล้ววันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยขอฝากให้ทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด
ยินดี
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้น้ำแล้วก็พี่มะนาวแล้วก็เอเจนต์ทีมงาน Perfect Home นะคะหลากหลายคนนะคะที่ทำคลิปให้เรานะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามนะคะได้ก่อนใครเลยค่ะแล้ววันนี้น้ำกับพี่มะนาวขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ